ย
โอ
แล้วอยู่
้
โอ๊ย แรงไปไหมเนี่ย
เขาเรียกว่ามหากาพย์เฮ้ยไอเว็บกินไหน
ก็คือทุกคนทำเสร็จหมดแล้วจียังไม่ถึงไหนนะคะ
ที่ตัดไหน
ห้องเย็น
ไม่ตรงนั้น
แต่จริงๆก็เล็งแถวนึงแถวนึง
เอาไปไว้ข้างนู้น
ถุงแตกอ่ะ
ฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้เดียวได้เดียว
เพราะว่ามันเออไม่หมด
นี่ไง ไว้อย่างนี้เลย
แต่เวลาหั่นออกมาหน้าเค้กมันจะไม่เหมือนกันนะเพราะเวลาโร
ใช่มันจะเป็นโลอ่ะเป็นแบบเหมือนซูชิอ่ะเหมือนซูชิโลอ่ะ
แล้วถ้าน้ำไม่เรียงอ่ะเวลาหั่นออก
เข้าใจปะ มันทำเหมือนซูชิโลอ่ะ
พอตั้งใจมาก
ก็ทำเอง เดี๋ยว
มันได้แค่สามคน
ไม่กินมะละกออ่ะไม่เอามะละกอได้ปะ
ป้า ไม่ต้องใส่ก็ได้จริงๆทิ้งอย่างเดียว
ได้
ถ้าไม่กินมะละกอเปลี่ยนสตรอเบอรี่
มันจะมีแคนตาลูปมีเมลอน
เอาเมลอนแทนได้ไหมฮะ
ได้
ต่อเดี๋ยวผม
เอาที่
ไม่ต้องเรียน
โอ้ยมันไม่พอ
อันนี้ของเพื่อนใช่ไหม
ใช่
อันนี้ของเพื่อนใช่ไหมใครใส่มะละกอ มีชีสอีกชิ้นหนึ่งใช่ปะ
ใส่สตรอเบอรี่แทน
ได้หมด แล้วแต่เราคนรู้แล้วแต่ชอบ
หมายถึงนี่ไงถ้าเราไม่ใส่มะละกอไม่ได้กินสตรอเบอรี่
พอดีแบบเป๊ะ
หรือว่ามีมะละกอดิบไหมฮะ
ๆอะไรนะ
มะละกอดิบ
ไปร้านส้มตำเลยค่ะ
มันต้องตำส้มตำแล้วล่ะ
โอ้โห น่ารักจัด
เมื่อกี้ไม่ได้กินเลยส้มตำ
เสร็จแล้วเราจะม้วนแล้วม้วนยังไงนะ
เอ้ยใส่สาหร่ายก่อน
ไม่มี เราจะต้องไว้อันนี้ใช่ไหมคะ
เอาไม้เข้าไปข้างล่าง ฉันก็ใส่แค่นะจ๊ะ
โอ้ยฉันไม่มั่นใจอ่ะ กลัวมันแตก
หนามันต้องมืดเลย
เธอเธอกั้นหายใจแล้วเธอปล่อยเลย
อ่ะเข้าฟิตค่ะเข้าฟิต เข้าฟิตเลย
เกลียดจัง หนึ่งสองไป
ไอ้เหี้ยเหมือนรถไฟเหาะ
โอเค
สวย
โอ
ดึงเข้าไปใกล้สุด
้
ใช่ครับประคองตรงนี้ไว้แล้วก็ดึงกระดาษมา
ฮะ
มือหนึ่งจับตรงนี้
เฮ้ยตรงนี้
กดไว้เบาๆมือหนึ่งดึงกระดาษขึ้นมากดขึ้นมา
อ่า
เนื้อเค้กชนกันหรือยัง
เสร็จแล้ว
ทีนี้ชนกันแล้วแต่ว่าเนื้อเค้กมันต้องอยู่ด้านล่าง
พอยังวะมาแล้วนะ
อ่าฮะ
ใช่ไหมมันอยู่ด้านข้างอยู่บน
เกลียดอ่ะ
ผมให้เนื้อเค้กมันชิดกันด้านล่างเห็นไหม ดูที่ปลายเค้กมันอยู่ด้านล่างตรงนี้มันจะอยู่แค่นี้พอ
อ่าฮะ อ่า
โอเคปล่อยไม้ลงมา
แล้วก็
ใช้ถูกอันไหมเนี่ย
ห่อ
ม้วน
โอเค
ไม่หมดแล้วไม่หมดแล้วห่อ
เอา <laughs> อยากม้วนอยู่
โอเค มา จุดที่อยู่ด้านบนเราตรงนี้
เร็ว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 
แป๊บหนึ่ง ชีสมันติดนี่
เฮ้ย อุ๊ยขอโทษค่ะ
เฮ้ย
อร่อย
เจ็บให้หน่อย
อะไรเหรอ
เคยกินแล้ว
นี่เดี๋ยวให้ทุกคนเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะคะ
เฮ้ย อย่ามา เฮ้ยล้างมือดีกว่าชีวิต
ดี
อืมครีมอร่อยมาก
แล้วก็
อร่อยอ่ะ
มันแบบน้ำฟอง
ตอนแรกว่าจะทิ้งเสร็จแล้วเอากลับบ้านดีกว่า
อะไรมีรถน่ะ
ไม่มี
อ้าว
เขาแจกแก่เว้ยถ้าแกจะเอาเนื้อคือแกต้องเพิ่มตังค์
อ้าว
เสร็จแล้วค่ะ
ด้วยความที่มันไม่มีมะม่วงก็เลยประสาน มันไม่มีเมลอนก็เหลือเลย
แกก็เอาไว้ฝั่งนู้นดิ
ไม่เอามันจะแถวสามแถวสามเพราะมันจะมีมะม่วงน่ารัก อันนี้กินเองดีกว่า
เป็นไร
ปัญญาอ่อนปะ
เสียงเป็นไรอ่ะ
เออ
รอด
คือคนอื่นเขาเสร็จแล้ว
ไม่คนอื่นยังไม่เสร็จ
หันไปดูใหม่
ไม่ดูไม่มีใคร
บ้ามีคนเพิ่งตีแป้งเสร็จเอง
อ๋อเหรอ
ก็ไปข้างนอกมา
จี จีจีนี่ก็ไม่กินหรอ
กินครับแต่ว่าเป็นสีขาวแถวสามแทน
โอเคจ้ะ ทำไมไม่เป็นแดงเหลืองเขียวแดงเหลืองเขียวไปเลยล่ะ
เออทำเป็นสัญญาณไอ้นี่ดิ
มัน บูดาเบเกินไป
เฮ้ยมันชิดกันไปเปล่า
ไม่มันน่ารัก
ของฉันคือขี่กันเลยอะ
น่ารักจังไอ้บูมชม
เฮ้ยขอบคุณครับทำไมทำ
ได้เวลาที่
โอ้
สอดไว้ใต้
คุณครูครับ ไม่ทำได้ไหม
เอาม้วนเข้าไปเอาไม้เข้าไปเอาไม้ชนขนม
เอาเข้าไปชิดชิดกับเออเออ
ไม่เห็นทำเลยอ่ะ
อืม
เออ จับให้แน่นๆจับแน่น
เอ๊ะ
เออ
ไม่เหรอ
ๆเออ
เออเออ
แล้วก็ยกสูงแกยืนแกยืนแกยืน
ยกสูงแล้วก็พับเลย
แล้วก็พับให้มันได้ครึ่งนะครึ่งนะ
เออแล้วก็พับเลย เออ
โอ้
กดไว้
แล้วแกก็จับอันนี้จับอันนี้ไว้แล้วก็ดึงอันนี้
อ่าใช่ป่ะ
จับตรงกลางให้แบบให้มันแน่น
ไม่แกต้องดึงอันนี้ขึ้นมา
ไม่ว่า
ให้มันแน่นๆแบบนี้
อ่ะเออให้ตีจับแค่ตรงนั้นเออนั่นแหละ
อืม อืม อืม
เออแล้วเราก็ต้องทำอย่าง
แล้วก็เอาไม้ออกแล้วก็พับ
ไม่มันต้องให้แอนนี่อยู่ข้างล่างก่อน
หมุนก่อนป่ะ
ก็ยังไม่ได้หมุนกระดาษไงอ่ะหมุนกระดาษไขเออ
แล้วก็หมุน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 
แล้วเอาครีมลงข้างล่าง
อ้าวครีม อ่า
ลงอีกลงอีกโอเค
อ่า
เออ
พับ
อุ้ยแกอย่าเพิ่งแกอย่าทำอย่างนั้นอย่าเดี๋ยวมันแตก
เป็นโรตีป่ะเป็นโรตีป่ะ เฮ้ยแกเป็นโรตีเฮ้ยเป็นโรตีชัด
แกพับแล้วก็แก แล้วแกก็เอามาใส่ในนี้กับฉัน
ไม่เอาอะไม่อยากใส่กับพี่นา
เอ้า ไอเวน
โอ้ของพี่มนาความไม่สวยเลยงงมาก
เรื่องของฉัน
ดูดิไม่สวยเลย
เสร็จแล้วเอาไปไหน
เอาไปแช่ตู้เย็น
เออตอนนี้เราก็แช่ตู้เย็นแล้วนะคะ
สวัสดีครับเฮ้ยกล้องสดว่ะหัวฟูเชีย
อยากกินโรตีครับ
สวัสดีครับผมชื่อเชคเมะครับ แต่นี้ก็เป็นเชคเมะเหมือนกันครับ
ไม่เห็นนะคะ
เป็นเมกาเชคเมะ
ฉันเป็นล่องหน
เอ้ยมันติดแมสมันไม่เห็นหรอก นี่ปะวะ
เมินฉันเห็นฉันไหมอะ
หัวฟูเชีย สวัสดีครับเดี๋ยวเราทำอื่นก่อนนะครับ